ไปซ้อมมายัง
ซ้อมยัง
ลืมแล้วไหมลืมแล้วใช่ไหม
คัสซุยคุณ
เออเออเออ
ได้บัตรนะ
ฮะ
ได้บัตร
ได้ ได้บัตรอะไร อ๋อได้บัตรอ๋อได้ คนใหม่ชอบมาก
ตรงนี้เลยดีลกันตรงนี้เลยเหรอ
เออ
เอาเรื่องอะไรก่อน
อ่าเรื่อง
เป็น พี อาร์ ครับผม
อ่ะ อ่ะปีมงปีใหม่เธอ
พี อาร์ เหรอ
ครับ
ไปท่องไปเที่ยวเป็นยังไงบ้าง
ปีใหม่ก็ไปก่อนปีใหม่ครับผมก็พาครอบครัวไปครับเอ่อ
อืม
ไปทางบ้านนะครับผมฮะไปฮ่องกงครับผมไปที่ไปฮ่องกงสามสามสี่วัน
ทริปอะไรคะไหว้พระ
ไหว้พระ
อืม
กิน
อืม
ครับประมาณนี้
ก็คือว่าตักตวงบุญกันเลยทีเดียว
ใช่ก็บอกว่าไหว้พระเอาบุญรับปีใหม่ครับให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆกันทุกคนครับ
อันนี้คือไปกันทั้งครอบครัว
ครอบครัว
เฟยไปด้วย
แล้วก็ชวนเฟย์ไปด้วยครับ
ก็เป็นครอบครัว
ใช่ก็คือจะมีทั้งครอบครัวผมมีแล้วก็มีพวกแบบเรียกว่าอะไรครับเป็นพี่ๆที่สนิทแล้วก็มีเฟย์ด้วยครับไปด้วยกัน
อืม ทริปนี้ใคร request ไหมคะว่าแบบอยากจะไปเติมบุญหรืออะไรยังไงไหม
<laughs> ความจริงแล้วหลักๆเลยก็เอ่อพาแม่แหละไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งพัด กับผู้จัดการเขาอะพี่มินนะก็ชอบไปไหว้พระฮ่องกงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้พัดก็ทำธุรกิจด้วยก็แบบก็เลยแบบอยากไปไหว้พระเสริมดวงกันเสริมบุญอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ๆเนาะ
อ่ะแล้วคุณขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ครับ ผมถ้าเกิดพิเศษก็ทั่วไปเลยครับขอแบบเออหลักๆก็คือเรื่องสุขภาพให้ทุกคนในบ้านสุขภาพแข็งแรงอะไร
อืม
หลักๆเป็นอันนี้ครับผม
อืม
มีมูเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
มูความจริงแล้วขอก็ขอรวมๆ
รวม
ให้กิจการรุ่งเรืองให้งานประสบความสำเร็จนู่นนี่แต่ว่าหลักๆอะขอเรื่องสุขภาพเป็นหลักเพราะว่า
รวม
อืม
คือยิ่งเราอายุเยอะขึ้นเนาะเราก็เหมือนเอาพูดจริงๆพออายุเยอะขึ้นอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราอะคือเรื่องสุขภาพนี่แหละนะครับถ้าเรามีสุขภาพที่ดีแข็งแรงเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้อืม
อ่า อ่า ความรงความรักคุณไม่ต้องขอเพราะดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้ว
เ
เออ
ๆมีขออะไรเพิ่มไหม
ออ
ฮะ
ความรักเนี่ยพี่บอย
ความจริงเอาจริงๆก็ไม่ได้ขออะไรที่แบบเป็นเฉพาะเจาะจงก็บอกว่าเออความรักที่แบบดีอยู่แล้วก็ขอให้แบบมันดีต่อไปเรื่อยๆราบรื่นอะไรอย่างงี้อืม
ราบรื่น เอ
เออ
เดี๋ยวมันหลอกถามนะอายุเยอะแล้ว
อ
เออแล้วแล้วท่านว่ามีต่อคิวสลัดโสดอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
พระท่านว่ามี
ต่อต่อ
สละโสดอะไรอย่างงี้
คือไม่มีไม่มีไม่ได้มีใครไม่ได้มีเสียงกระซิบอะไรมาไม่มีไม่มี
แต่เรากระซิบเองไหม
ไม่มีไม่มีก็ยังเรื่องเดิมคำจริงอันนี้ก็ยังผมคำตอบยังเหมือนเดิมผมก็ยังแบบว่า ปล่อยไปเป็นจังหวะธรรมชาติครับผม
อืม
อืม
ทำงานเก็บเงินก่อน
ทำงานทำงานครับช่วงนี้โอ้โหก็ความจริงแล้วก็ตั้งแต่ปลายปีเดี๋ยวจนถึงต้นปีเนี้ยยาวไปก็จะค่อนข้างยุ่งเลยครับตารางงานค่อนข้างแน่นเหมือนกันครับ
อืม
ปีนี้จะมีอะไรใหม่ๆให้แฟนๆได้ติดตามไหม
ครับก็นอกจากภาพยนตร์ใช่ไหมฮะเอ่อ Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเราวันที่หกกุมภาก็เดี๋ยวช่วงปลายกุมภาผมก็จะเปิดซีรีส์ครับที่ที่เพิ่งเปิดตัวไปก็คือเรื่องคมเดือนครับ
อ่า
จ้ะ
เป็น
ที่เป็นซีรีส์วาย
วายวาย
ครับแล้วก็ช่วงกลางปีก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็ระหว่างนี้มีติดต่อเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งครับก็กำลังดูบทอยู่ครับ
อย่างไอเรื่องซีรีส์วายนี่คุณเตรียมตัวทำกันบ้านไว้ยังไงบ้างสำหรับบอย
เอ่อ เริ่มต้นตอนนี้มันเป็นเริ่มต้นช่วงต้นของโปรเจกต์ก็คือหมายถึงว่าเข้าไปคุยอ่านบทย่งบทย่อแล้วแล้วก็เดี๋ยวอีกเร็วๆนี้ก็คงเข้าไปเริ่มที่จะเอ่อทำเวิร์กช็อปครับแล้วก็คือต้องมีคือด้วยความที่ spoil นิดๆก็คือตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เติบโตในเอ่อภูมิลำเนาอ่ะเป็นคนอีสาน
อ่า
ต้องพูดอีสานด้วย
อืม
ใช่ครับนิดหน่อยนิดหน่อยก็ต้องแบบเดี๋ยวต้องไปเรียนภาษาอีสานครับก็ต้องคือคือความจริงจะพูดกลางก็ได้เนาะแต่ว่าคือทางพี่หมูวาซาว่าครับแล้วก็ทางผู้กำกับเขาก็แบบว่าอยากให้ตัวละครมันมันมีเสน่ห์ในแบบก็คือต้องพูดอีสานได้ด้วยครับ
อย่างนี้บอยก็ต้องฝึกให้ได้ถึงแม้จะไม่ได้เยอะแต่ว่าคุณก็ต้องฝึกให้ได้เป็นสำเนียงที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ต้องฝึก ต้องเอาให้ถูกต้องเอาให้เนียนนะครับใช่ใช่ใช่
อ่า
เรียกกับใครพิเศษ
ยังยังยังไม่ได้มีเดี๋ยวทางทางทีมเขามีเตรียมไว้แล้วฮะ
อ่
อ่
นะฮะยังไม่
า
า
ได้มีว่าใครเป็นพิเศษครับ
นึกว่ามีแบบเพื่อนในวงการที่จะติวแบบได้อะไรอย่างเงี้ย
เออนัดนัดเดทอะไร
เออ
เออ
มีข่าวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีคงมีทางทางทีมครับผม
อ๋อ อ่าเป็นยังไงบ้างหลายคนฮือฮานิดนึงกับการที่พี่บอยแบบ
จะมาเล่นวาย
มาเล่นวายอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่แบบ
ถ้าสำหรับผมเลยเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันท้าทายเพราะว่ามันใหม่สำหรับผมแล้วก็เออมีความน่าสนใจอะไรเงี้ยก็ทุกครั้งอะไรก็ตามที่มันใหม่แล้วมันน่ามันแบบมันน่าสนใจมันก็ดูรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายเสมอครับ
อันนี้ก็คือใน part ของงานแสดงแล้วใน part ของการที่คุณเป็นโปรโมเตอร์จัดอีเวนต์อะไรเงี้ยคุณเนี่ยคนเขาก็รออยู่ว่าจะมีใคร
อ๋อ โอเค
request มา
เออ
ครับผมก็เอ่อในฐานะโปรโมเตอร์ผู้จัดใช่ไหมครับก็ตอนนี้ที่ที่อยู่ในช่วง
อ่า
process
ค่ะ
ของการเตรียมงานก็คือเดี๋ยวจะมี fan meet นะครับของ เอ็น ซี ที
นี่ล่ะ
ครับ Unit Wish กับ Dream ครับผม
อืม
ครับก็เร็วๆนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวมีอีกโปรเจกต์หนึ่งครับเป็นช่วงประมาณมีนาคมครับอันนี้เป็น fan meet ครับของของพระเอกท่านหนึ่งครับ
อ่า
อ่ากรี๊ดเลยไหมกรี๊ด
พระเอกเกาหลี
รีบใช่ไหม
ไหม ฉันกรี๊ดไหม
เบอร์โตเบอร์โตนี่
อ่า
<laughs> อย่าต้องแบบอย่าโทรมาแล้วกัน
ดักคอไว้ก่อน
เอาแต่ว่าเป็นเป็นเป็นนักแสดงเบอร์เบอร์ใหญ่ครับก็เรียกว่าเป็นตัวพ่อของวงการของของทางทางเกาหลี
เหมือนเหมือนเราค่อนข้างดิวได้ตัวแบบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
เออเป้งๆนะคะ
คือคือ
โอ้
top top นะ
ต้องอย่างนี้ครับคือผมก็โชคดีได้ partner ที่แข็งแรงด้วยครับที่ดีครับก็ก็ก็จอยกันครับผม
อือหืออืม
นะ
มันถือว่าไปได้ดีไหมคะสำหรับที่เราเริ่มมาทำตรงนี้
ก็ถือว่าโอเคนะครับก็เป็นธุรกิจใหม่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆด้วยครับให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ก็ก็สนุกกับมันครับก็ก็ดีครับถือว่าเริ่มต้นได้ได้ค่อนข้างโอเคครับ
มันเริ่มจับทางถูกไหมว่าแบบเนี้ยคนดูชอบแบบนี้จะโดนใจแบบนั้นจะอะไรยังไง
ด้วยความที่เรามือใหม่นะฮะทุกๆทุกๆธุรกิจแหละผมว่าอะอย่างธุรกิจอันเนี้ยที่เราเป็นผู้จัดเนี่ยพอเราเป็นมือใหม่เนี่ยพอเข้ามาตั้งแต่โปรเจกต์แรกทุกๆโปรเจกต์อ่ะมันมีอะไรให้เราเรียนรู้หมดแหละเนาะแบบว่าเออตรงนี้อ๋อตรงนี้จะมีกลุ่มนี้ตรงชอบแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยการเรียนรู้ทุกอย่างมันใหม่มันทำให้เราเรียนรู้หมดจนแบบมีประสบการณ์สั่งสมมาเรื่อยๆในการที่จะทำโปรเจกต์ถัดไปถัดไปอ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ แสดงว่าเราก็แอบทำการบ้านหนักนะพี่บอย
ก็ความจริงทุกๆทุกๆโปรเจกต์ที่จะเริ่มทำอะไรก็ต้องศึกษาเยอะหน่อยครับเพราะว่า ถ้าพูดตรงๆแล้วคือเม็ดเงินที่ลงทุนไปมันมันก็ไม่ใช่น้อยๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเออความเสี่ยงมันมีเราก็ต้องต้องศึกษาเยอะ
อ่ะล่าสุดอีกนึงเป็นไงตอนนี้คุณจะเป็น BUS แล้วคนหนึ่ง
ยังไงคะ
มันมันจริงจังหรือมันยังไงเออมัน
จุดกำเนิดมันเริ่มมาจากอะไรคุณคุณบอยปกรณ์
จุดกำเนิดเลยจริงๆเนี่ยคือเอ่อคือผมมารู้จักน้องๆวง BUS กับ ไดซ์ ตอนแรกคือบางจางๆบ้างอยู่แล้วเพราะว่า บ้านเฟย์เนี่ยเขาชอบดูตั้งแต่ที่เป็นรายการแหละใช่ไหมครับที่แบบตอนช่วง
อ่า
Survivor อย่างเงี้ยอ่าเข้ามาเข้ามาแต่ว่าที่แบบหนักๆเลยเนี่ยก็คือวันใหม่
อ่า เอ
วันใหม่เขาก็ชอบมาก
อ
BUS ไดซ์ท่องได้หมดท่อง
เออ
พูดชื่อทุกคน
แฟนชานอ่า
ใช่เนี่ยอย่างพี่พี่อาโปเนี่ยพี่อาโปเล่นเรื่องเนี้ย
อ่าอ่าได้อ่ะ
ก็คือแบบว่าผมบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไปถ่ายกับพี่อาโปมานะเนี่ยแบบกรี๊ดอะ
อ่า
แบบเคยวิดีโอคอลไปให้คุยอะไรเงี้ยปกติวันใหม่จะเป็นคนที่แบบ friendly คุยกับใครก็ได้นะพอวิดีโอคอลพี่อาโปไปหลบหน้าไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยเออเขิน
อ่าใช่ เข้าจริง
ชอบมากแล้วก็ถ้าขึ้นรถเนี่ยเขาจะต้อง เอาโทรศัพท์ผมไปเปิดเพลง BUS ไดซ์วนไปวนวนจนจนผมมันก็คือแบบ
ซึมซับเลยซึมซับไปเลย
เริ่มซึมแล้ว
ก็พอได้
อ่าเราแฟนแฟนชานได้หรือยัง พอได้ คุณบอยปกรณ์เราแฟนชาน
คือคือ
ซุย
เออ
คือคือเราก็เลยซึมมาว่าเฮ้ย
ได้ไหม
เพราะซุย
เราจะต้อง
อ่า มาคิว
เดี๋ยวผิดแล้วเดี๋ยวผม
เออ คือคือจริงๆคือเราก็ชอบตามน้องหรือรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นน้องชอบเราก็ต้องอินตามไปด้วยกันอะไรอย่างงี้
ก็คือ คือคือวันใหม่เนี่ยเวลาขึ้นรถอ่ะเราวันใหม่เขาเรียนร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับเวลาขึ้นรถเนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงฟังแล้วก็ดูเราก็ชอบฟังเขาร้องเพลงนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปิดเพลงที่เป็นเพลงที่เขาเรียนจากครูด้วยอ่ะพอจบ section นั้นเขาก็จะเปิดเพลงที่เขาชอบแล้ววิธีเขาชอบจะเป็นนี่แหละวนอยู่แค่เนี้ยเอาจริงๆเขา ใช้คำว่าคลั่งเลยดีกว่า
เออ
แบบบ้ามากวง BUS วงไดอะก็คือแบบจะแบบพูดได้หมดว่าพี่คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็น main ร้อง main เต้นคนนี้เพลงนี้ซิงเกิลใหม่เนี่ยวันนี้เปิดโอ้นี่หนูโชคดีมากเลยหนูแบบเปิด iPad อยู่ดีๆเขาเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่หนูกดดูพอดีตอนไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยแบบมันเล่าให้เราฟังนู่นนี่เราก็จะแบบถามข้อมูลจากเขาเนี่ยอันนี้เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าวันคริสต์มาสเนี่ย
อ่า
ที่ว่าเด็กๆเขามาคุยกับผมอะผมเลยมีข้อมูลเรื่องแบบ BUS อยู่ในในในตัว
แต่คุณจะไปแอบอ้างพี่ย้งแบบนั้นไม่
เยอะ
ไม่ได้นะ
ได้
เพราะตอนแรกผมคือคือเอางี้ครับมันมันมันเป็นเรื่องของ generation จริงๆคือทุกวันนี้เด็กแบบ เจ็ดแปด ขวบอะแบบถ้าบอกบอยปกรณ์อะเขาเขาอาจจะรู้บ้างแต่น้อยอาจจะเป็นพ่อแม่เขาแหละที่แบบว่าความจริงพ่อแม่อยากถ่ายมากกว่าแต่ว่าเอาลูกเข้ามาบอกว่าถ่ายกับพี่บอยเขาสิลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด็กอะจะแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดแปดขวบอะจะแบบเกาๆแล้วก็แบบว่า
ใครวะ
ใคร
ใคร แล้วเด็กก็คือถามแบบ เด็กๆอะเนาะเขาก็ถามโดยที่แบบไม่ได้สนใจเราอยู่แล้วอะเขาก็หันมาหาใครใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมีวิธีคุยกันเล่นกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้แหละว่าอ๋อ
เจนนี้
เพราะ เจนเนี้ยคือถ้าเกิดพูดบอยปกรณ์พูดแบบว่าเกวลินทร์อาจจะแบบว่า
โอ๊ยตายแล้ว
อาจจะเบอร์เบอร์นิดนึงแต่ถ้าเกิดบอก BUS ไดซ์เนี่ยคือล้อห้าอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็พูดเลยบอกว่าพี่สร้าง BUS นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เขาจะแบบเหรอพูดเขาจะวิ่งไปตามเพื่อนเลยบอกว่าแกเธอเธอคนนี้สร้างบัสสร้างบัสอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ก็เกือบสำเร็จแล้ว
อ่าเด็กก็ดันฉลาดอีก
เกือบสำเร็จดันมีคนนึง
อ่า
เด็กยังรู้อีก
แสบ
อ่า
ไม่ใช่โกหก บัสของพี่ย้งอะไรอย่าง
เอ
อ่าเขารู้
เงี้ย
อ
จริงเขารู้จริง
<laughs> ไม่นี่บอยปกรณ์นะผมก็เลยซับกลับบอกว่าแต่พี่สร้างย้งนะครับ
เอ
อ่
เออ
อ
า
ขอโทษครับพี่ย้ง
คือเราต้องเหนือกว่าแต่สุดท้ายแต่สุดท้ายก็คือ
เออ
แค่นั้นก็แบบเก้นขำๆไปอะไรอย่างเงี้ย
แกล้งๆไป เออ
ไปเอาง่ายๆตอนนี้ครบเข้าด้อมบัตรอะ
อย่าง
ใช่สุดท้ายความจริงมันยังไม่จบแค่นั้นนะในที่ผมเล่าอ่ะ
ค่ะเออ อ่า
อ่า
ผมก็ควักรูปเลยที่ผมแบบผมหานานมาก
อ่ารูปอะไรคะ
ที่ผมถ่ายกับอโป นี่นี่เห็นไหม
เขาวง
นี่ใครนี่อโปนี่ใครนี่บอยปกรณ์นะนี่เป็นเพื่อนกันนะนี่
อ่า
อ่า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 
สร้างสร้าง
แล้วเด็กว่าไง
หาหลักฐานยืนยัน
เขาบอกขอรูปกับพี่ย้ง ไม่มี
อ่
เออ
อ่า
า
คือตอนนี้เราก็เลยอยู่ในด้อมหนึ่งเป็นมีอัสคนหนึ่งไปแล้วเนาะ
อ่า
ใช่ความจริงก็คือเอาผมพูดจริงๆนะผมร้องตามน้องได้แล้วตอนเนี้ยเออ
อ่า
มีปักเมนไหม
ใช่ฮะ
มีปักเมน
ปักเมนยัง
ยังยังไม่ได้ถึงขั้นปักเมน
ใครยัง
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า มีจังทีมาคอมเมนต์ผมแล้วงั้นผมเมนจังทีแล้วกัน
อ่า อ่า
โอเค โอเค
วันใหม่แล้ววันใหม่เขาปักเมนใครไหม
เขาเขาพูดชื่อผมจำไม่ได้แต่ว่าเขาเมนเขาเมนเขามีเมนอยู่
อ่าอ่า อ่าอ่า
เขามีเมนอยู่
เขาเมนอยู่เขาจะบอกน่ารักชอบเก่ง
อ่า
เอ อ
แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งไดซ์เนี่ยเขาอาโปเขาอาโป
อ่าโอเค
เราก็เลยต้องตามไปฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอเค
อ่ะอินเสิร์ตนิดนึงครับ
พี่อาร์ตรุ่นใหม่
สั่งที
จังที
แรปไงนางแรปนางแรป
บีอาร์ตมือใหม่อะ
เกลียดการสร้างพี่ยงเกลียดการสร้างพี่ยงที่สุดแล้ว
ไม่แต่น้องคนนั้นเขาดูรายการไง
คิดไม่แล้วแกหัวไวมากนะบอยเธอหัวไวมากอะที่คิดว่า
ว่าต่อกล้องนี้นะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้
ไม่เดี๋ยวให้บอยมาตรงนี้ให้เขาเสร็จก่อนเราจะ